กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง หรือที่เรียกว่าเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งเป็นการบูรณาการระหว่างหน่วยงาน ในการสนับสนุนให้แต่ละหมู่บ้าน มีสินค้าเด่นเป็นอัตลักษณ์ของตนเอง และเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้านั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแปรรูป หรือการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ อันจะส่งผลให้เกษตรกรในหมู่บ้าน มีรายได้เพิ่มขึ้น เกิดการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ
อำเภอพิปูนนะคะมี 5 ตำบล 42 หมู่บ้าน 6 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ มีราษฎรประมาณ 29,000 คนค่ะ อาชีพส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรทำสวนยางนะคะ เรามีพื้นที่สวนยางประมาณ 50,000 ไร่
เนื่องจากว่าอำเภอพิปูนของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ด้านการเกษตรที่มีปลูกยางพารามากที่สุดนะครับ มีพื้นที่ 50,000 กว่าไร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยเล็งเห็นว่าควรจะ เอาสินค้ายางพาราเนี่ยเข้ามาในเรื่องของการขับเคลื่อนสินค้าเกษตรมูลค่าสูงนะครับ แล้วก็ได้คัดเลือกกลุ่มแปลงใหญ่ยางพารานะครับ เนื่องจากว่าในกลุ่มเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเกษตรกรทำสวนยางค้อมด้วย ในส่วนของกิจกรรมของกลุ่มเนี่ยนอกจากการผลิตในส่วนของในเรื่องของยางพาราแล้วนะครับ ก็ยังมีการทำกิจกรรมอื่นๆร่วมด้วยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการผสมปุ๋ยเพื่อจำหน่ายให้กับสมาชิกด้วย
ดิฉันนางสาวพิมพาบำรุงทรัพย์ เป็นผู้จัดการกลุ่มเกษตรกรทำสวนยางค้อม เป็นแปลงยางพาราด้วยค่ะ หลักๆก็เป็นการผลิตยางพารา รวบรวมยางพาราจากสมาชิก เป็นน้ำยางสดมาแปรรูปเป็นยางรมควันและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นการผลิตปุ๋ยผสมจำหน่ายให้กับเกษตรกรที่เป็นสมาชิกและสหกรณ์ในพื้นที่อำเภอพิปูนฉวางช้างกลางด้วยเป็นจุดจ่ายปุ๋ยของการยางแห่งประเทศไทย โรคใบร่วงใบจุด เป็นปัญหาหลักเป็นปัญหาใหญ่ของทุกสวนทุกพื้นที่ทำให้ผลผลิตลดน้อยลงอย่างของกลุ่มเกษตรกรทำสวนยางค้อม ผลผลิต น้ำยางสดลดลงไปจากปีก่อนเนี้ย1,200,000 กิโล ซึ่งเป็นปริมาณเยอะมาก ที่ทราบมาคือโรคใบร่วงนี่ไม่มียาที่มารักษาได้อยู่ตอนนี้ ก็ต้องเน้นไปทางการปรับปรุงดิน โครงการที่กลุ่มจะขอสนับสนุนจากภาครัฐก็จะเป็นเครื่องผสมปุ๋ยอัตโนมัติ เพื่อมาปรับปรุงดินให้ต้นยางแข็งแรง
ทีมอำเภอพิปูน นำโดยนายอำเภอพิปูน ได้ประชุมพิจารณาคัดเลือกหมู่บ้าน สินค้าเกษตร และอาสาสมัครเกษตร โดยคัดเลือกหมู่ที่ 9 บ้านทางหลวง ตำบลยางค้อม อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นหมู่บ้านเป้าหมาย ปี 2567 ขับเคลื่อนผ่านแปลงใหญ่ยางพารา กลุ่มเกษตรกรทำสวนยางค้อม กับการส่งเสริมการจัดการสวนยางอย่างยั่งยืน กิจกรรมกองทุนการผลิตปุ๋ย ซึ่งเป็นการจัดซื้อเครื่องผสมปุ๋ย สูตรอัตโนมัติ เพื่อบรรเทาปัญหาโรคใบร่วงยางพารา ลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิต อันจะส่งผลให้เกษตรกรในหมู่บ้าน มีรายได้ที่มั่นคง เกิดความยั่งยืนในการประกอบอาชีพต่อไป
ในส่วนของกลุ่มเกษตรกรทำสวนยางคอมครับทางสำนักงานก็ได้มาสนับสนุนในเรื่องของระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครับโซลาร์เซลล์ ผลที่ได้ก็คือค่าไฟครับลดลงประมาณ 10,000 บาท จากเดิมนะครับก็คือค่าไฟเขาจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาท ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณช่วงที่ 5,000 บาท